วิธีจองโรงแรมที่พักเราเที่ยวด้วยกัน โปรไทยเที่ยวไทย ส่วนลดห้องพักสูงสุดอ่าส่วนลดห้องพัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าไม่ใช่สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ แต่ว่าอันนี้อ้อมไม่ได้จะมาโปรโมทอะไรโครงการนี้ แต่แค่ว่าจะมาอธิบายว่าเออถ้าใครที่สนใจซึ่งก็คงจะต้องเป็นคนที่น่าจะมีบัตรประชาชนไทยนั่นแหละ ก็คือ จะต้องมีเงื่อนไขอย่างไร ส่วนเว็บไซต์ทุกอย่างที่อธิบายนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ อย่างเช่นตามหน้าจอนี้ก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ภาษาไทยเลยนะครับ เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม ก็มาเช็ครายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ในนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้ง่ายๆ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น แต่ว่ามันต้องมีเงื่อนไขอะไรของเขาอยู่นั่นแหละ ซึ่งเราแบบว่ามองเผินๆแล้วเออ โอ้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็คือมันมีเงื่อนไขของเขาอยู่อะต้องฟังดูนะ แล้วทีนี้คือ สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่เกิน สามพัน บาท ก็หมายความว่าถ้าจองห้องพักราคา เจ็ดพันห้าร้อย บาท ก็จะได้อุดหนุนค่าห้อง สามพัน ไง เออ ฉะนั้นกลายเป็นว่าถ้าพูดเฉพาะห้องพักนะครับ ยิ่งห้องพักราคาสูงก็เหมือนกับว่าจะยิ่งได้ส่วนลดเยอะขึ้น แต่ก็ต้องมาชั่งใจดูนะว่ามันคุ้มกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย ปกติเราเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยเราจองห้องกันราคาเท่าไหร่ อ่า ก็ถ้าเราเจาะทำตามเดิม ก็คือเราเคยเที่ยวแล้วเราจองห้องประมาณไหน เราก็จองแบบเดิมอันนี้ก็ถึงน่าจะน่าจะคุ้มนะ น่าจะช่วยได้นะ แต่ถ้าเราลงทุนว่าแบบอ๋อต้องจองอ่าอยากได้ส่วนลดเยอะขึ้น ก็อย่างที่บอกอ่ะ ยิ่งมันเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ยิ่งแบบ จองห้องแพงขึ้นเปอร์เซ็นต์ก็เยอะขึ้นไง อย่างเช่นจองห้องราคา สองพัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปดร้อยใช่ไหม แต่เกิดจองห้องราคา สี่พัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ หนึ่งพันหกร้อย อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าจากเดิมเคยพักห้องละ สองพัน มาเป็นพักห้องละ สี่พัน แต่ได้ส่วนลดมากขึ้นจาก แปดร้อย เป็น หนึ่งพันหกร้อย แล้วมันจะคุ้มกันหรือเปล่า ก็ต้องชั่งใจกันดู ก็คือโครงการเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย ตอนนี้มาถึง ณ วันที่พูดมาถึงเฟสสี่ส่วนขยายนะครับ ซึ่งไม่ได้เห็นด้วยว่าจะต้องมีเฟสหนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรเนี่ย ควรจะมีตลอดอยู่แล้ว ถ้าจะมี ถ้าจะมี ถ้าจะไม่มีก็คือไม่มีไป เอ่อ มันเป็นโครงการที่เกิดขึ้นมาในช่วงโควิด ที่จะให้ แบบว่า โปรโมทให้คนที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย คือคนไทยเนี่ยไปเที่ยวกันเองในประเทศไง เอ่อ ก็คือเขาจะมาให้กับทางคนเที่ยวแทนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะไปช่วยกับคนทำธุรกิจแทนมากกว่า เพื่อให้ยังจ้างพนักงานอยู่ ไม่ต้องปลดพนักงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเอาเป็นว่าถ้ามีก็ควรจะมีตลอดไม่ต้องมีมารอตัดรอบหรืออะไรเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเฟสสี่ส่วนขยายเนี่ยเพิ่ม หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ก็คือจำกัดโควต้าใช่ไหมเริ่มโครงการหนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดตุลาก็หมายความว่าใกล้จะหมดแล้วใกล้จะถึงเวลาแล้วก็ตัดรอบไปอีกก็ต้องมารอดูว่าเขาจะให้อีกเมื่อไหร่หรืออาจจะไม่มีหรือยังไงก็แล้วแต่ ก็หัวข้อนี้พูดถึงเรื่องการจองที่พักแต่ว่าก็ยังมีอีกก็คือ คูปองอาหารท่องเที่ยว สูงสุดมูลค่าหกร้อยบาทต่อวันคืออ๊อฟเคยพูดในอีกคลิปหนึ่งว่า เป็นคือต้องเฉพาะที่ที่ร่วมโครงการนะ โรงแรมก็ต้องเฉพาะโรงแรมที่ร่วมโครงการนะ เอ่อที่ที่เราจะไปใช้คูปองอาหารหรือส่วนลดค่าท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องเฉพาะที่ที่ร่วมโครงการนะ แล้วก็เหมือนจะตัดรอบทุกๆห้าโมงหรือยังไงนี่แหละ ไม่แน่ใจว่าตัดรอบคือยังไง อ่า ก็คือหลังห้าโมงถึงจะใช้ได้หรือยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แล้วก็คืนเงินค่าตั๋วเครื่องบินสูงสุด สามพัน ต่อผู้โดยสาร ก็ต้องดูเงื่อนไขนะครับ ไม่ใช่ได้ สามพัน ทุกคน เอาเป็นว่าอันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของห้องพักเป็นหลัก ก็ตามหัวข้อนี้ไง วิธีจองโรงแรมที่พักเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ ส่วนต่อขยายอีก หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ ก็เฟสสี่ ส่วนต่อขยายเนี่ย เราสามารถเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน อ้าว ก็ ก็เริ่มแล้ว แล้วก็จะเปิดให้จองห้องพัก คือหมายถึงว่าเข้า จองห้องและเข้าพักได้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม คือลงทะเบียน ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน และเข้าพักได้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคม วิธีจองโรงแรมเราเที่ยวด้วยกัน ก็ หนึ่ง คือติดต่อโรงแรมโดยตรง ทางโทรศัพท์หรือเว็บไซต์ของโรงแรม อ่ะ ก็ต้องเช็คดูอีกว่าโรงแรมนั้นเขาร่วมโครงการหรือเปล่า อ่า สอง จองห้องพัก โดยแจ้งความประสงค์ใช้สิทธิ์ร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน สาม ได้รับแจ้งเตือน เอ่อ แจ้งเตือนชำระเงินผ่านแอปเป๋าตัง เหมือนงานนี้ต้องมีสัก สองหรือสามแอปนะ เอ่อ ตรวจสอบข้อมูลรายการและดำเนินการชำระเงินร้อยละหกสิบผ่าน G Wallet อ๋อ ก็คือเหมือนจะโดนหักไปตั้งแต่แรกอยู่แล้ว หมายถึงว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร จ่ายแค่ร้อยละหกสิบตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ไม่ได้ต้องมารอเงินคืนทีหลัง ก็โอเค ระบบส่งคูปองสำหรับเช็คอินที่โรงแรมเข้าแอปเป๋าตัง ก็ G Wallet ไม่ใช่แอปอะไรหรอกครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราน่าจะฝากเงินเข้ามาในแอปเป๋าตังนั่นแหละ แล้วก็จ่ายเงินผ่านทางนั้น นี่คือไอคอนของแอปเป๋าตังนะครับ ก็คือค้นหาเนี่ยภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษใน Google Play หรือว่า App Store อ่า สำหรับแอปเป๋าตังสามารถดาวน์โหลดและใช้งานได้ทั้งโทรศัพท์มือถือ ที่เป็นระบบปฏิบัติการ Android และ iOS สำหรับ Android เข้าไปที่ Google Play Store เพื่อดาวน์โหลดแอป เอ่อ จากนั้นกดติดตั้ง แล้วเกิดเป็น iPhone ก็ App Store อันนี้ของ iPhone ก็ ก็ไอคอนหน้าตาเหมือนกัน หลังจากที่ติดตั้งแอปแล้วก็ให้ เข้าสู่แอปเป๋าตัง ให้ความยินยอมจัดการข้อมูลยืนยันตัวตน เขาก็จะมีเด้งถามขึ้นมาไง อนุญาตให้แอปนี้ เอ่อ บันทึกรูป บันทึกข้อความ หรือทำนู่นทำนี่ อ่ะ ก็กดตกลงกันไป เตรียมบัตรประชาชน ถ่ายรูปหน้าบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตน ไม่ ไม่แน่ใจต้องเซลฟี่ตัวเองกับบัตรประชาชนหรือเปล่า หรือแค่ถ่ายรูปบัตรมาเฉยๆ ตรวจสอบเลขบัตรประชาชนและกรอกเบอร์โทรศัพท์เพื่อรับรหัส โอ ที พี ใส่รหัส โอ ที พี ที่หมายถึงว่าพอ พอใส่เบอร์ไปแล้วปุ๊บเขาก็จะให้กดว่าให้ส่งไอ้ข้อความมาให้ทางมือถือ ก็คือจะมีเลขรหัส โอ ที พี คือรหัสตัวเลขหกตัวที่ได้รับจากมือถือ หลังจากนั้นก็กรอกข้อมูลบัตรประชาชน เลือกวิธีการยืนยันตัวตน การยืนยันตัวตนก็ได้สองแบบคือยืนยันกันหลายรอบมากเลย เอ่อ แบบแรกคือยืนยันตัวตนผ่านทางด้วยบัญชีกรุงไทย Next ก็คือต้องเปิดบัญชีกับธนาคารธนาคารกรุงไทยก่อน หรือ หรืออีกแบบหนึ่งถ้าไม่ทำแบบแรก ยืนยันตัวตนด้วยการสแกนใบหน้าตามขั้นตอน ก็ถ้าถ้าสมมติเอาอันแรกก็คือยืนยันผ่าน เอ่อ ตัวตนของแอป คือตอนนี้เรากำลังติดตั้งแอปเป๋าตังอยู่นะครับ ก็คือผ่านแอปที่ชื่อว่ากรุงไทย Next ก็คือจะต้องมีบัญชีธนาคารกรุงไทย Next ที่มีหมายเลขบัตรประชาชนเดียวกับแอปเป๋าตัง เอาเป็นว่าเหมือนกับถ้าใครมีแอปนี้อยู่แล้วในมือถือก็เหมือนเชิงกึ่งกึ่งลัดขั้นตอน เพราะเหมือนได้ยืนยันตัวตนกับแอปธนาคารนี้ไปแล้ว ก็คือถ้ามีแอปกรุงไทย Next ก็ เข้าแอปเสร็จแล้วก็ใส่พิน ก็ก็เหมือนเข้าอ่า แอปมือถือตามปกตินั่นแหละ แอปธนาคารในมือถืออ่ะก็เหมือนเข้าตามปกติ แล้วก็กดปุ่มดำเนินการบนแอปเป๋าตัง แล้วก็กรอก โอ ที พี ที่สุกจะถูกส่งมาที่โทรศัพท์ ที่อ่าก็ก็คือเหมือนปกติ เลยใช้อะไรในธนาคารก็จะต้องแบบนี้ ตั้งค่ารหัสพิน ยืนยันรหัสพินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้การสแกนใบหน้าผ่านแอปเป๋าตังกรณีไม่ได้มีตัวกรุงไทย Next ก็คือเตรียมสแกนใบหน้า สแกนใบหน้า อะไรเนี่ย สามารถข้ามได้หากโทรศัพท์ไม่มีกล้องหน้าหรือชำรุด เอ้า มีข้ามตั้งแต่แรกเลยไม่ได้หรือ แล้วก็ตั้งพิน ยืนยันรหัสพิน ก็คือเป็นรหัสความปลอดภัยที่เราจะต้อง ต้องใส่ทุกครั้งที่เข้ามาในแอปนี้นั่นแหละ เปิดใช้งานระบบสแกนใบหน้าหรือสแกนลายนิ้วมือ ยอมรับเงื่อนไข การใช้งานแอปเป๋าตัง ก็กดตกลงอะไรไปเฉยๆ ขณะระบบตรวจสอบข้อมูลผู้ใช้งานจะพบข้อความบนการ์ดว่ากำลังตรวจสอบข้อมูล หากลงทะเบียนสำเร็จ จะแสดงการ์ด Wallet เพื่อให้สมัครใช้บริการ ก็คงหมายถึงว่าสแกนใบหน้ากดยอมรับเงื่อนไขอะไรไปแล้วก็คงต้องรอตรวจสอบสักพักหนึ่งละมั้ง อาจจะตรวจสอบด้วยระบบนะ ไม่ใช่รอคนตรวจสอบหรอกคงจะแป๊บๆนั่นแหละ อันนี้เป็นรูปภาพประกอบนะครับ ยืนยันตัวตนแอปเป๋าตังไม่ผ่านทำยังไง ก็สแกนใบหน้าก็คือเหมือนตาม ภาพที่สอง เอ่อถือค้างไว้เพื่อสแกนใบหน้ายืนยันตัวตน กดหาจุดบริการยืนยันตัวตนใกล้คุณ หมายถึงว่าถ้าทำทางมือถือเองไม่ได้ก็จะมีให้ค้นหาจุดไอ้บริการยืนยันตัวตน หรือว่าจะต้องอยู่ในไทยก่อนถึงจะทำก็ไม่รู้นะ มันหลายขั้นอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็ เลือกเมนูยืนยันตัวตนโดยไม่ต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม รับรองการดิฟชิป เพื่อทำการพิสูจน์ตัวตนคงหมายถึงให้กดตกลงเฉยๆยืนยินยอมให้เก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อทำการพิสูจน์ตัวตนอ๋ออ๋อหมายถึงว่าทำในตู้ เอ้หรือทำในเครื่องนั่นแหละโดยที่ ไม่ได้ ไม่ได้จำเป็นต้องใช้บัตร เอ ที เอ็ม หมายถึงว่าถึงขั้นตอนหนึ่งเขาก็จะให้เสียบบัตรประชาชนแทนหมายถึงทำที่ตู้อย่างเช่นในรูปคงจะเป็นตู้ของกรุงไทยนะครับก็ไปทำที่ตู้ เอ ที เอ็ม กรณีที่ทำทางมือถือไม่ได้ ก็จะมีการเสียบบัตรประชาชนที่ตู้อะไรกันไปรอตรวจสอบข้อมูล เสร็จแล้วก็เอาบัตรออก แล้วก็ไปทำต่อในแอป ก็พอหลังหลังจากที่ลงทะเบียนแอปเป่าตังแล้วเนี่ยก็กลับมาที่ช่วงแรกๆอีกทีหนึ่งที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตอนจองเนี่ยก็คือต้องติดต่อ <laughs> เหมือนเหมือนย้อนไปยุคโบราณนิดนึงยังไงไม่รู้นะต้องติดต่อโรงแรมโดยตรง ทางโทรศัพท์หรือเว็บไซต์เอ่อเท่ากับว่าเราไปจองผ่านเว็บจองต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ได้ไง Booking Agoda หรืออื่นๆก็จะไม่ได้ไงต้องคุยกับโรงแรมโดยตรง อย่างกับช่วงที่ยังให้จองห้องกักตัวอยู่อ่ะจำได้ไหมไอ้ alternative state quarantine อะไรเนี่ย เหมือนกับว่าบอกข้อมูลกับทางโรงแรมเขาไปแล้วก็โรงแรมก็จะมีเอ่อไป ไปใส่ในแอปของเขาก็คือของเราของคนใช้งานนี่คือเป๋าตังใช่ไหมแต่ว่าของโรงแรมจะเป็นถุงเงินนั่นแหละพอเสร็จอะไรปุ๊บก็จะมีการแจ้งเตือนมาทางแอปเป๋าตังของเราแล้วก็จ่ายเงินผ่านทางแอปเป๋าตังเสร็จแล้วก็จะมีคูปองแบบ เข้ามาในแอปนะไม่ใช่เป็นคูปองกระดาษนะคูปองเข้ามาในแอปเป๋าตัง อันนี้คือความเห็นส่วนตัวไม่ได้บอกว่าถูกนะครับรู้สึกว่ามันยุ่งเหลือเกินนะครับก็ คือจริงๆออฟก็เป็นคนที่ทำเรื่องพวกนี้เป็นอยู่แล้วแต่ออฟยังรู้สึกว่ามันยุ่งเหลือเกินนะครับก็ลดลดไปเลยจบนะไม่ต้องมาแอปเอิบอะไรให้ผ่านอ้อมไปอ้อมมาแบบนี้ ก็คือที่เขาขาดมากเลยก็คือว่า แล้วอย่างนี้เนี่ยเอ่อ คือแอปเนี่ย มันคือเหมือนมีแอปพวกนี้แต่ว่า แล้วเราตอนที่หาโรงแรมนั่นแหละ ทำไมจึงไม่มีระบบที่เขาเรียกอะไรทำให้ค้นหาโรงแรมคือทำผ่านไอสมมุติว่าถ้าทำเว็บของตัวเองเนี่ยนะเสร็จแล้วก็หักลดกันตรงๆตรงนั้นเลย ก็คือเนี่ยต้องมาลดกันทางอ้อมใช่ไหมบอกโรงแรมก่อนแล้วก็โรงแรมก็ส่งแจ้งเตือนมาก็คืออย่างสมมุติราคา สี่พัน ก็ลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สองพันสี่ร้อย เราก็จ่ายผ่านแอปไป สองพันสี่ร้อย ก็เหมือนได้ลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาปกติ สี่พัน คือมันอ้อมกันอย่างนี้แต่จริงๆถ้าทำเว็บของตัวเองว่าเออไหนๆก็ ยังไงดี ไหนๆก็ ประเทศไทยคิดจะเฟื่องฟูเรื่องการท่องเที่ยวก็ทำเว็บจองโรงแรมหรือแอปจองโรงแรมของตัวเองไปเลยใช่ไหมแล้วก็หักลดกันในแอปเลยก็คือถ้าจองผ่านเว็บนี้หรือแอปนี้ซึ่งเป็นของเอ่อไทยแลนด์เป็นคนทำเอง ก็จะได้ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เหมือนไปทำผ่านพวก Booking Agoda หรืออื่นๆซึ่งจะไม่ได้ลดอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นี้ยังง่ายไม่ต้องมาผ่านแอป เป๋าตรงเป๋าตังอะไรให้มันวุ่นวาย แล้วก็ไม่แอปนั้นที่ว่าทำเองเลยหรือเว็บนั้นที่ทำเองเลยไว้จองโรงแรมเนี่ยก็ไม่ คือควรจะแบบเขาเรียกนะ all in one เลยก็คือนอกจากโรงแรมแล้วเนี่ยก็ยังทำอย่างอื่นได้ด้วยจองเที่ยวบิน หรือว่าจองรถโดยสารรถทัวร์ หรือว่าโปรของร้านอาหารหรืออะไรเงี้ยรวมหมดเลยทางการทำเอง หรือหรือให้เอกชนทำก็ได้แต่ว่าให้รวมเบ็ดเสร็จไปเลยแล้วก็จะได้ลดราคามากกว่าไปจองผ่านข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย เออก็มีโรงแรมเยอะมีไอ คนให้บริการท่องเที่ยวเยอะอยู่แล้วก็ทำเองก็ก็ work อยู่แล้วอย่างเงี้ยเออ จะง่ายกว่ามาทำแบบนี้นะครับ <laughs> อันนี้ไม่รู้มาแนะนำวิธีหรือมามาคอมเมนต์นะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ